เต็มเลย เนี่ย
เงินที่ตะกร้า จะนั่งไม่ได้เลยกลัว เยอะจริง ร่วงใส่
เยอะแยะเลย
มาเหรอมันมาจากเครื่องนะเห็น
ไม่ มันมา
เราเว้ยบางทีก็หล่นใส่เสื้อมั่งที่ขามั่ง เยอะ
ใต้ต้นไม้ด้วย
แต่บ้านเราเขาเรียกหนอนที่นี่เขาเรียกบุ้มนะ ที่เพราะอะไรมันกลัวเนี่ยในนี้
ตอนมันเล็กๆเองมันเกาะใบกล้วยมันกินใบ มาฉีดยากี่โมง
มาฉีดยา
ไม่ว่าจะคุมยานก
เพราะว่าจะเอานกเนี่ยออกให้หมดเลยกลัวจะฉีดตายหมด
เอาไว้ ข้างนอก
กินใบกล้วยหมดเลย
ใบกล้วยหมดเลยแล้วเนี่ยต้นรักต้นไม้อะไรเลยมันกินอ่ะ
เมื่อวานเต็มเลยที่กำแพงเนี่ย กลัว เนี่ย
ใบกล้วยเนี่ยหมด
กำแพงเต็มเลย
เนี่ยถนนเต็มเลย
เต็มเลย กำลังคาน
กันอ่ะ มาจากริมเขื่อน
เมื่อเช้ามันทิ้งขยะตรงนั้นก็มีอ่ะ
คุณพี่
จ้า
แล้วมันน่ะเดี๋ยวเขาเดินเหยียบอยู่น่ะยายจ๋าเดินเหยียบอยู่น่ะมันขึ้นตามผนัง เสื้อผนังแล้วตามเสื้อผ้าน่ะ คัน
ถ่ายรูปไง เนี่ยเขากำลังถ่ายรูปเนี่ย กินน่ะไอ้ใบไม้หมดแล้ว เต็มเลยเนี่ย เนี่ยเหยียบน่ะ เต็มบ้านเลย
แล้ววันนี้ยังรักเมื่อวาน
ขึ้นบ้านด้วยเนี่ย
โอ้ถ้าเดินไปทั้งนั้นเลยนะใช่ปะ
หนูไม่ได้เขียนคิวไม่ได้แจก
เนี่ยบันไดอีกก็คอยขี่เต็มหมด น่ะบ้านเนี้ย ตัวอะไรวะ ไอ้บุ้ง จะไม่ไหวเลย